ก็สวัสดีนะฮะ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเกม Call of Duty Mobile นะ จัดโหลดเอาก่อนนะ เปลี่ยนปืนก่อนนะ ผมจะรีวิวปืนไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปจะเป็นปืนนี้นะ นี่ ชื่อปืนอะไรฮะ อะไร25เนี่ย Type 25นะ ใส่พกรัวดีไหมลงลูกโม่ก็ได้ ลองปืนสั้นด้วย ไป มีอะไรให้โหลดไหม มีแผนที่ให้โหลดนะยังโหลดไม่เสร็จ แต่ขอไปเล่นก่อนแล้วกันนะ เอาด่านไหนดีขึ้น อันนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้หลายด่านดีนะ Let's go ผมจะเล่นได้ไหมเนี่ย ผมจะรีวิวปืนไปเรื่อยๆนะครับ จะได้รู้ด้วยว่าปืนไหนเหมาะกับเรานะ เกิดมาโดนตายไปแล้วเลย ระเบิด
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
อีกนิด นึงนะ เฮ้ย ตายเลยว่าเพื่อนระเบิด ไม่เป็นไร
Be advised, hostile predator missile inbound.
ไปเฮ้ย ยิงไปแล้วนี่ทำไมไม่ตายล่ะเพื่อน โอ้โหโคตรไก่เลยครับผมตอนนี้ โดนแล้วเพื่อน เพื่อนกูโดน อะไร เพิ่งเริ่มเกมแรกวันนี้ไม่เป็นไร ผมเล่นกากๆด้วยนะ มา จัดมา สายลุยคุยสายลุย อย่างนี้เลย
Hostile hunter-killer drone inbound.
อีหยังครับนี่ โอ้โห เหมือนเราด้วยนะ ปั่นจัดสงสัยแค้นอะไรวะ หน้าจอก็มืด
Friendly Predator missile inbound.
อะไรครับเนี่ย อ้าว อะไรครับเนี่ย งง อยู่ดีๆอะไรเด้งฮะ โทรศัพท์ผม ยังไม่ได้เปิดฟังก์ชันอะไรเลยนะ เด้งเฉย มันไม่ใช่ปืนคู่ใจนะ ผมยังไม่ค่อยถนัดกับมุมมอง เป็นไงล่ะโดนสองดอกตายเลยแม่งใช้ปืนอะไรวะเนี่ย รู้แล้วว่ามีใช่ไหมมีที่ โอ้โหลูกหมด พก ลูกโม่ไม่ได้เรื่องนะ ปืนดีกว่านะอย่าไปใช้นะใครไม่ถนัดนะผมเล่นให้ดูใหม่ โอ้ โหเล็งแทบตายไม่โดนสักนัดนะ
Bring it up, squad. Hostile Predator missile inbound.
โอ้โหโดนระเบิดนะเบิดใครก็ไม่รู้ครับผมในทีมนะครับทีมนำจะได้ถ้าทีมฝั่งไหนนำจะได้นี่นะ มาอีกตาแก้มือนะ เปลี่ยนปืนก่อนนะปืนนี้ไม่ไหวจริงๆนะโอ้โห ดีกว่าจะ ตาย ใช้ สักตาหนึ่งนะฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะพี่โอ้โหแพ้ไม่เป็นไรครับตอนนี้เกมต้องมีแพ้ชนะ
Mission failed. We'll get them next time.
กากด้วยนะผมไก่นะ ยังไงก็ฝากดูด้วยนะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะโอ้โหปืนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้ปืนอะไรก็ไม่รู้ นี่ AK17 117 นะ ปืนนี้แรงนะแต่ผมเปลี่ยนพกก่อนพกไม่ได้เรื่องนะฮะ อันนี้จะเป็นพกคู่ใจนะแต่ยังไม่อยากเล่น พกรัวนะเมื่อกี้คู่ใจ ด่านนี้ต้องเล่นมาเข้าไปนะฮะ ต้องมีคนมา มันจะนิ่งกว่าการยิงนะ แล้วไปเหยียบเสียงเพื่อน เมื่อกี้เปลี่ยนกระสุนไปแล้วนี่หว่าเป็นอะไรวะเนี่ย
Changing mag.
โทรศัพท์หน้าจอไม่ดี มาเลยมา เนี่ยเปลี่ยนปืนปุ๊บรู้สึกดูดีขึ้นนะ เป็นไงล่ะระเบิดตัวเองตายเลย
Changing mag. Cover me.
ไม่
UAV online.
กระสุนรอเต็มแม็ก ทำไมเว้ย
Enemy down.
ตอบ
EMP!
แต่เรา
Target down.
พาไปเพื่อน ยิงตูดก็ตายดิครับ เกาะ
Enemy in sight.
ผมได้อาวุธหนักแล้วมาเลย เฮ้ย อ้อมโอ้โห มินิกันนะ อ้าวไปไว้
Keep on them. We're winning this one.
AK117 นะเมื่อกี้ใช้25ไม่ค่อยได้เรื่องนะจะง้างยิงได้ผมตายแล้ว ชนะฮะ เดี๋ยวเล่นมันถึง10 นาทีนะอีกสักตาแล้วกัน ผมเริ่มติดใจปืนนี้นี่ปืนเป็นปืนเวลแรกที่จะได้มาเนี่ยฮะ MVP โอ้โหยังมีคนไปเดินชนมันอีกเหรอไปวางติดกับแพงขนาดนั้น MVP ไปกินนะ
Mission accomplished. Good work.
ผมใส่ฟรีนะไม่ใช่ใส่เติมนะ ลอง AK47 หน่อยไหม นี่ AK47 ผมเอาไปเวล47พอดีเลย จะยิงยากนิดนึงนะ AK มันแรง มันจะขนาดใส่พวก แต่งปืนพวกระบบจับปืนระบบลำกล้องอะไรเงี้ยมันก็ยังยิงยากอยู่นะฮะ มันไม่ค่อยนิ่งนะ ต้องกดปล่อยกดปล่อยนะ โอ้โหด่านนี้ ไม่ค่อยได้เล่นซะด้วย เนี่ยผมชอบตรงนี้ก็มันสุ่มด่านนี่แหละ มันมีโหมด Battle Royale แล้วก็แบบ โหมดโดดร่มอะครับ มันมีนะ แต่วันไหนบาง มีเวลามากๆผมจะมาทำให้ดูนะ แล้วไม่ได้ใส่ scope มาด้วยโอ้โห สุดซอยแล้วทีนี้ ผมเน้นแรงไงเน้นแรงเน้นนิ่งเลยไม่ได้ใส่ scope เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ง้างยากเหลือเกิน AK ไปไหนกันวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่พูดคำหยาบอะไม่พูด ง้างยากเลยโดนแล้วตายนะฮะ มันเสียมันมีข้อดีตรงนี้ ง้างยากจะโดนแล้วตายเร็วนะฮะ โอ้โหมาแย่งไอ้นี่เราอีกอุตส่าห์ฆ่าได้ ไม่เป็นไรอย่างน้อยทีมก็ได้นะ มีคนอยู่ไหมครับเนี่ย วางหน้าประตูแล้วครับมันเป็นระเบิดกลับนะ ถ้าคนรู้เขาจะไม่วิ่งเหยียบนะ ถ้าคนไม่รู้ว่ามันคืออะไรเขาจะวิ่งชนเลยนะ
UAV online.
คืออะไร ไอเนี่ยคืออะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็เด้งมา2 รอบแล้วนะ ราศีกรเนี่ย ด่านนี้ไม่มันเลยครับผมปืนพกจริงดีกว่าวะ รู้สึกว่าไม่เร้าใจแล้ว รู้สึกว่าไม่เร้าใจแล้ววิ่งช้า ที่ไม่อยากใช้ AK มันอย่างนี้แหละช้าเหลือเกินนี่สไลด์ได้นะฮะ ปืนพกระเบิดนะ ปืนแตกเลย AK มันช้าไปหมดเลยนะ วิ่งก็ช้าเขาแต่งปืนมาเยอะนะ
UAV online.
จะมีใครออกมาให้วิ่งยิงไหมเนี่ยโหข้างหน้าบัมบึมเลยไปล่ากันเพื่อน โอ้โหอันนี้วิ่งหรือคานครับเนี่ย
Sentry gun ready for deployment. Sentry gun deployed. Airstrike is ready. Stealth chopper on standby. Friendly airstrike incoming. Kill confirmed.
เอาไม่ได้ ยิงระเบิดเองนะกวางยิงโดนเองนะ โอ้โห เราก็นึกว่ามันไม่ยิงเราเห็นมันยิงเราเหมือนกันนะมันของจริงเลยนะ ผมต้องมาเจอกับอะไรครับเนี่ยทำไมคือมันวนหาแล้วไม่มีคนเล่นเหรอด้านฝั่งนู้นออกมาแล้วเหรอ จุกรูเฮ้ยเพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ย เพื่อน ไปไหนกันหมด
Kill confirmed. UAV online.
ไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ยโอ้โห เงียบกิ๊บเลย ไหนวะ
Kill confirmed.
ช้าปืนมือเนี่ย เฮดช็อตไปเพื่อนโอ้ย ทำไมผมวิ่งช้าปืนมือเนี่ย
Sentry gun ready to deploy. Sentry gun deployed.
ตั้งแม่งเลยตั้งป้อมครับตั้งป้อมกว่าจะโหลดไทยคลิก ไม่โดนใครเลยฮะไม่ทะลุไม้ด้วยผมไม่ได้ใส่เจาะเกาะมาเหรอเนี่ย ผมไม่ได้ใส่หัวเจาะเกาะมา
They're hurting. Keep fighting.
ผมมีกำลังทางเครื่องบินแต่ผมยังไม่อยากใช้ มันเจอปืน
Airstrike is ready. Confirmed.
ตรงไหน ตรงไหนตรงไหน ตายเพราะฉันเหมือนเดิม มันแรงนะครับแต่มันช้านะครับ มันช้าสุดๆ ข้างล่างเหรอ กลับมาตายเพื่อนข้าคือยมทูตที่มารอคอยล่าเจ้า อยู่ข้างหลังเลย
Keep on them. UAV online.
แต้ม จะได้จบไปเร็วไง ไม่งั้นเดี๋ยวไม่จบคนมันเล่นน้อย หายไปไหนกันหมดเนี่ยครับโอ้โห ผมวิ่งเหมือนวิ่งซ่อนหาเลยเล่นซ่อนแอบหรือเปล่าเนี่ย อันนี้มายิงกันหรือมาเล่นซ่อนแอบครับเนี่ย
Enemy
นี่กระเด็นเลยไหมล่ะ แรงจัดโอ้โห AK แรงแต่ช้า
UAV online.
ดีดด้วย เฮ้ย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 แป๊บ เห็นหลังไหวๆ ไป ไหนเพื่อนหลังครับไป
Sentry gun ready for deployment.
ชนะสักที ไป อันนี้ครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะฮะ ต้องเป็นผมแล้วหรอปะ ไล่อยู่คนเดียวนึกว่าเล่นซ่อนแอบฮะ